กินเดี๋ยวขนมนี่ เฮ้
กินน่ะนี่
กิน บ่ โดย เอา กินเป็นบ่นั่น ไม่หยังอะนะ
เป็นนัวบ่
แป้งนัวกินเป็นอยากกินแป้งนัวฮะ กินเป็นบ่
เป็นนั่น
กินบ่ได้เลยเอาขนมนี่เฮ็ดจังได๋เอาโอ้ย น้องได้กินได้หรือยังน้องนี่ ฮะ
เห็นขนมเลยเห็น
เอาเห็นขนมแล้วเอาเด้อเอาขนมดูเอาขนมปุดาปุดาปุดาเอาอีกมือข้างนอกขนาดเหรอฮะ เพิ่นว่าจังได
แล้วคนไทยยังบ่มาเลย
คนไทยยังบ่มาเลยคนไทยยังบ่มาเลยคิดฮอดเหรอ คิดฮอดคนไทย ได้กินขนมเหยไหมเหรอ
ไปเงินนะไปเทื่อละไปโรงเรียนนะเทื่อละพันชง
นี่ฮาน
เสื้อขาวก็มีนุ่งแต่ชุดนี่แหละไป
โอ้ย เฮ็ดจังเลยข้อยก็บ่มีชุดขาวแบบลาว สิใส่ชุดนี่แหละไปเนาะ เพิ่นเว้าจังเลยก็เว้าใหม่ดูเว้าให้ฟังดูว่าเว้าจังไดว่าคนไทยเว้าจังไดเว้าดู อ๋อจะบอกให้มันเว้าดู
ฟังน้องมึงกินฮอดบัดนี้
ฮะ เว้าภาษาเจ้าฮะ ให้มันเว้าภาษาเจ้าว่ามันเว้ากับเจ้าเว้าจังไดเจ้าคุยกันดู
คุย
ว่าคนไทยคิดฮอดคนไทย อ๋อเพิ่นบ่มาจักเทื่อบ่ได้กินขนม <laughs> สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ มา อีกรอบนึงนะครับมาลาวแล้วก็มา หานางสอนนะครับมาเบิ่งมาอัปเดตว่าเพิ่น ไป ขุดท่อแล้วหรือยังนะครับทุกคนเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับที่เราไม่ได้มาเนาะมื้อนี้ก็มาค่ำมามืดเนี่ย คนมาเบิ่งว่าเป็นจังได สบายดี เป็นจังเหลือท่อฮะแล้วล่ะ แล้วล่ะแล้วแต่มื้อแรกๆพู อ๋อ
อากาลงมาเช้านี้เพิ่งหาลงน้ำ
เขาจะมาลงสร้อย
โดย
โอ้กัน <laughs> นึกว่าแล้วแต่โดนมาพาไปเบิ่งดูไป พาไปเบิ่งดูนี่น้อยๆนี่ลงมา
มาพานั่น
ไปเบิ่งดูอยู่ใส่โอ้แตงโม เสื้อเต้นเนี่ยคือเห็นนะลงมาเลยไหม
พาเขาลงเบิ่งห้องน้ำมาเลย
เอาเบิ่งดู ใส่ ไปย่างใส่เกลือบใส่เกลือบใส่เกลือบ ใส่เกลือบเอ้ามันถึกทางแล้วมันจะไปใส่พิษทางไปย่างไปเบิ่ง ไปทางไหน
มาช่วยเขาไปอ่ะ
ไหน โอ้เพิ่นเอ็ดเตียงนอนใหม่บ่นี่ ใส่ไปย่าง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 ไป
ไปเลย
ไหนไปทางไหน พ่อไปใส่ ไหนโอ้เพิ่นเพิ่งขุดแล้วเพิ่นฝังแล้วเนี่ยทุกคน นี่ <laughs> เพิ่นเพิ่งเอาลงเมื่อเช้านี่ว่าสัน อ๋อ พอดี พอดีเฮาข้ามาพอดีเนาะ ป้า นี่ พอดีแล้วเลยเดี๋ยวเฮาไปสิมื้อเฮาสิ อันนั้น ไปสั่งเพิ่ม สั่งปูนสั่งอย่างเพิ่มนะครับทุกคน เจ้าเอสเตอร์กินซะ
ฮะ
เจ้าเฮ็ดอย่างกิน
โอ้แกงไหม
แกงหน่อไม้แกงแล้วล่ะ
โดย
ฮะผัวเด้
ผัวยังไม่ได้กินไปเลาะลิ้นอยู่ผัวกัน
ผัว ไปล่อลิ้นเหรอบ่มาเฮือนจะเครือนี่ อ๋อกินหรือยังเจ้ากินล่ะ
ยังไม่ได้กินลูกยังไม่ได้นอน
กินกับหยัง
แกงหน่อไม้แกงขี้หมูบวบ
กินได้เหรอกินได้เหรอ
ได้
โอ้มันเปิดไฟน้อยๆนะ โอ้ มื้ออื่นนี่ว่าสิไปซื้อ อันนั้นมาให้บัดนี้ฮะผัวเจ้าพอบ่มาขอสิคุยจังเลย ฮะ ซื้อปูนซื้อหยังก่อน กินเดี๋ยวขนมนี่ ฮะ
กินเลย
กิน บ่ โดย เอา กินเป็นบ่นั่น ไม่หยังอะนะ
เป็นนัวบ่
แป้งนัวกินเป็นอยากกินแป้งนัวฮะ กินเป็นบ่
เป็นนั่น
กินบ่ได้เลยเอาขนมนี่จังแล้วโอ้ย น้องได้กินได้หรือยังน้องนี่ ฮะ
เห็นขนมเลยเห็น
เอาเห็นขนมแล้วเอาเด้อเอาขนมดูเอาขนมปุดาปุดาปุดาเอาอีกมือข้างนึงเอาจับเอาจับเอาเด้อว้า คือเป็นตะเพงนะนี่เด้อ โอ้ แกะเลย
แกกิน
โมเมนต์คิดฮอดขนาดหรอฮะ
กิน
เพิ่นว่าจังได
แล้วคนไทยยังบ่มาเลยแบบ
คนไทยยังบ่มาเลยคนไทยยังบ่มาเลยคิดฮอดเหรอ
ฮอต
คิดฮอดคนไทย ได้กินขนมเหยไหมเหรอ
เด้อไป
โอ้
เงินนะไปเทื่อละไปโรงเรียนนะเทื่อละพันชงพัน
นี่ฮาน
เชือกขาวก็มีนุ่งแต่ชุดนี่แหละไปเลย
โอ้ย เฮ็ดจังเลิกข้อยก็บ่มีชุดขาวแบบลาว สิใส่ชุดนี่แหละไปเนาะ ผัดมีแต่ชุด อัน ชุดเด็กน้อยทารก รอบหน้าเด้อสิหาชุดมาให้เด้อ รอบนี้มาให้คนอื่นก่อนเจ้าได้หลายแล้ว เอาไหมหามันชิมได้หา
เอามาขนม
แม่นเตอก็ดาบอน กับแตงโม
เลย
อินทอนของเอิ้นคน ยุงกัดเหรอ
บ่กิน กัน
เจริญปูนใส่อ๋อ
อันนี้เนี่ย
เพื่อเว้าจังเลยก็เว้าใหม่ดูเว้าให้ฟังดูว่าเว้าจังไดว่าคนไทยเว้าจังไดเว้าดู อ๋อจะบอกให้มันเว้าดู
ว่า ฟังน้องมึงกินฮอดบัดนี้
ฮะ เว้าภาษาเจ้าฮะ ให้มันเว้าภาษาเจ้าว่ามันเว้ากับเจ้าเว้าจังไดเจ้าคุยกันดู
คุยเนี่ย
ว่าคนไทยคิดฮอดคนไทย อ๋อเพิ่นบ่มาจะเทื่อบ่ได้กินขนม <laughs> มาแต่เทื่อได้กินขนมแซ่บบ่บ่แม่นเบิดมื้อเดียวอันนี้หรอ
มันกิน
โอ้ยพ่อเพิ่นสิมายามเหรอ ฮะ
จัก
ไปเอิ้นพ่อได้เหรอนี่มันไปได้เหรอ บ่ได้ มันไกล
เออ
ว่าสิบอกให้เขาเจ้ามาส่งเอาทรายเอาปูนเอาอย่างมาส่งก่อนเหรอ รอบหน้ามาจังแล้วหรือว่าเอาแล้วรอบนี้ มันสิแล้วอยู่
แล้วคันมีอันนั้นแหละมีปูนแหละแล้วดินทรายแหละมันรอบหน้าแล้ว
ก็เอาแค่แบบเม็ดกว่าๆเนาะ
โดย
เม็ด50นี่ก็ได้ละกว้างแบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบซ้ำนี่ซ้ำห้องนี่ หรือมันใหญ่โพดเหรอซ้ำห้องนี่
เฮ็ดใหญ่เลยใหญ่ซำนี้
ซ้ำห้องนี่
โดย
ก็เมตร50อ๋ออันนี้2 เมตรพอได้นี่ สิบ่ใหญ่โพดหรอห้องน้ำซื้อ
เฮ็ดใหญ่เลยเพื่ออาบน้ำอีก
ฮะเจ้าก็อาบในห้องน้ำเหรอตัวผมไม่เหรอเจ้าสิแบ่งเป็นสองเหรอ
เออก็ อาบอยู่ห้องน้ำนั่นแหละ
อ๋อทรายเด็กก็สั่งเข้ามาเลยเหรอ
นอนเลยก็ได้
อ๋อ
มันคอยสิบอกมันเป็นลิ้นแล้ว
ก็ต้องปรับเผื่อเพื่อนปรับดินอีกได้นี่ไม่เหรอเพื่อนต้องสะดินให้มันท่อกันก่อนไหน แล้วก็ก่ออิฐขึ้นมาสองอันเหรอ ฮะ
อยากนอน
อยากนอน กินแล้วก็อยากนอน อ๋อ โอ้กินแล้วก็อยากนอนบ่นี่ เสียงโทรศัพท์ เดี๋ยวมื้อสิไปถามเจ๊ให้ดอกซะ เจ๊นั่นพู้นแหละ เจนที่เพื่อนนั้น ขายเครื่องอันนี้นะ เอานอนบัดนี้กินแล้วก็นอน กินห่อเดียวก็พอแล้วก็นอนเอาบัดนี้อ๋อกินข้าวละ
กินแล้วมันกินก่อนค่ะ
โอ้กินก่อนหมู่
โดย
ให้ข้าเจ้ามาส่งกับมาส่งบอนเก่าเหรอ ทรายปูนมันอย่างกระไดจังค่อยไปขนเอาอ๋อ
เก่า
บอกเพื่อนไว้ได้
โดยอ่ะ โดย
เออเพื่อนไปเล่นเฮือนเพื่อนค่อยสิไปคุยกับเพื่อนนี่
จะปลิ้นเชยไปจากน้ำมัน
อยู่บ้านนี่เหรอ
อยู่กลางบ้านจะปลิ้น
กลางบ้าน ทุกคน เบิ่งก่อนเพราะว่า <laughs> รอบนี้เราก็บ่ได้เอาเงินมาหลายไปซ่อยหลายคนอยู่ ถ้าบ่แล้วรอบนี้ก็รอบหน้า เอาให้มันได้ขี้ก่อนเนาะ
โดย
โถกับท่อ กับพื้นอะไรก่อนเนาะแล้วจะอันนั้นฮะ
ว่าจะซื้อถ่านอีกไหมถ่านนั่นนะใส่ห้องน้ำ
คือ ฮะ
ถ่านดังไฟนะ
ถ่านแบบไหน เอามาใส่ให้เนี่ยให้มันดับกลิ่นเหรอ
โดย
เอาเหรอเขาเจ้าใส่ทางใต้มั้ยเหรอ
ใส่นู่นลุ่มนะ ใส่นั่งลุ่ม
เอาบอก ในหลุมมันเลย
โดยคุมมาเลย
เอาเหรอมันจะสิดับกลิ่นเหรอเอาบ่รู้อ๋อเพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีบ่อนสูบเนาะบ่มีรถดูดเนาะ
โดย
ให้มันซึมอ๋อ ฮู้จักเดี๋ยวค่อยอันนั้นค่อย เห็นผัวเจ้าก็ค่อยจังคุย ก็มืออื่นค่อยสิให้เขาเจ้ามาส่งเพราะว่ามื้ออื่นเขาสิไปยมราช เออมันมือกลับมาก็จังมาแวะเบิ่ง เออ ฮะ นอนแล้วฮะเอาบ๊ายบายเลยไหม
บ้านเลย
ว่าพัดลมเพิ่นกับหมุนได้เหรอ
บ่มันเพ่แล้ว
มันเพ
มันจะชื่อ
ยุงก็บ่หลายขนาดเดียวนี้เหรอ
ก็ลาแล้วไปเชียงใหม่ก็บ่มีเงิน
อ๋อ บ่มีแนวจุดอ๋อ อ๋อ เออ บ๊ายบายดู เออบ๊ายบายขนมกินห่อเดียวแล้วอิ่มเนาะแล้วอยากนอน เดี๋ยวก็เด้อแตงโมเด้อมื้อจังสิ
โดยมัน
มาเบิ่งใหม่
เออคำในชวนยงมา
มื้อ ฮะ
ทำแล้วก็ชวนเดี๋ยวมาว่ะ
เป็นหยัง ผมว่าค่อยออกมาแต่ผู้ใดบ้านนาเกียว มาบอกเพื่อนไว้ก่อนว่ามันสิอันนั้น เพราะว่ามันบ่ได้มีเวลาหลาย ก็สิมาบอกไว้ก่อนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวมาบอกเพื่อนไว้แล้วเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปร้าน วัสดุก่อสร้างนะเดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งหินปูนบนทรายก่อนว่าเงินเขาสิพออยู่บ่นะเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปนี่ผมก็ต้องไปเช็คว่า เงินสิเหลือเท่าไหร่เพราะว่าผมต้องวางแผนว่าเขาสิอยู่ จักมื้อนะครับ นะโอเคเอาคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ